ยังไม่ได้ลงคลิปช่องใหม่เลย น้องบ่ทันได้ลงคลิปช่องใหม่อยู่ สวัสดีจ้ารอบบ้าน สวัสดีจ้า พูดแล้วพูดแล้ว สวัสดีนะคะ ลงรายการแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวกับกล้วย <laughs> สวัสดีรอบบ้าน สวัสดี อ้ายรัดไปแล้วบ่ดิสงสัยอ้ายรัดไปแล้วสาวโส สงสัยอ้ายรัดไปแล้ว กินข้าวกับกล้วยกินเป็นบ่ มาเด้อผู้ใดสิกินข้าวกับกล้วยนำข่อย เจ้ากินเป็นบ่สาวโสสงสัยอ้ายรัดเราไปแล้วเมื่อกี้เราก็อยู่นี่ล่ะ เป็นจังได <laughs> ปังๆเด้อลงคลิปนะทำคลิปดูดีพระเจ้าสุดยอด สุดยอดนั่นแหละพี่ไปดูแล้ว สุดยอด <laughs> สุดยอดให้คลิปมันนะ กินเป็นบ่ กินข้าวกับกล้วย ขอบคุณค่ะพี่ไปดูแล้วสุดยอดสุดยอดนะหลานเฮาเฮ็ดหลากหลายเส้นทางออก <laughs> ปังบ่ปังก็ไปอีกจังหนึ่งเบิ่งโลดเพื่อนๆมาเด้อคุณสุคนกินข้าวกับกล้วยเหมือนยาย <laughs> ข่อยบ่ได้เฒ่าได้สาวโสแต่ข่อยอยากกินซื่อๆ <laughs> ข่อยยังไม่แก่นะแต่ข่อยอยากกินเฉยๆ <laughs> กินข้าวกับกล้วย น้องอยู่นี่บ้าง